เวลานี้ค่ะได้รับชมนะคะความสนุกสนานความสวยงามมาแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกท่าน สนุกแล้วก็รู้สึกประทับใจด้วยนะคะสำหรับ
ค่ะ
อยากชมอีกไหม
อยากชมอีกค่ะ
พ่วงไปกับเขาด้วยเลย
<laughs>
เอาละค่ะแน่นอนนะคะความสนุกสนานนะคะก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะทุกท่านค่ะ
แล้ว
ในเมื่อได้มาเที่ยวงานประเพณีแห่พระสะเดาะเคราะห์ประจำปี 2568 แล้วทั้งทีแน่นอนค่ะว่าความสนุกจัดเต็มอย่างแน่นอนนะคะอีกสักครู่ค่ะเราจะมีโชว์ด้วยนะคะโชว์ที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นของลูกหลานชาวหาดใหญ่ชาวสงขลา
ค่ะ ใช่แล้วสำหรับในส่วนของการแสดงชุดต่อไปค่ะเป็นการแสดงจากมหาวิทย
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงการแสดง
ก็เป็นนิสิตสาขาศิลปะการแสดงโดยตรงนะคะเดี๋ยววันนี้น้องๆ สำหรับชุดการแสดงต่อไปนะคะที่จะมาโชว์ให้กับทุกท่านได้รับชมนะคะตอนนี้เตรียมพร้อมบนเวทีเรียบร้อยแล้วค่ะ
สามหนุ่มเขาจะมาทำอะไร พร้อมแล้วตอนนี้
ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงต่อไป
ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้เราจัดหลายๆชุด หลังจากนั้นก็เป็นทีมงานของรุ่งชัยมงคลครับหัวหน้าเต้สิริครู ขอบคุณน้องรักครับเดินทางมาเจอกันเห็นน้องๆมีอนาคตที่ดีนี่นะเขาบอกแหมตั้งอกตั้งใจกันมาฝึกซ้อม จะมาโชว์ งานประเพณีแห่พระสะเดาะเคราะห์ปี 68นี่นะตอนนี้สิงโตจะกลางแต่ยังไม่ได้คุยกันนะวัดบุปผา 01นะ สวยสวยงามงามไหว้ทีกง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่มาไหว้และขอพร จากสิงโตไปไหว้ใครทุกเจ้าหน้าที่มูลนิธิบอกแหมเห็นแล้วดีใจ อุตส่าห์ฝึกซ้อม เพื่องานนี้โดยเฉพาะนี่แหละจ้ะ ทุกอย่างนะ เขาบอกว่าการแสดงทุกอย่างมีที่มาที่ไป สิ่งที่หอ นี่นะ ตาแปะ เทวดาตกสวรรค์เราเห็นสิงโตที่ไหนเราต้องเห็นตาแปะที่นั่น นี่ละเขาบอกเป็นสิ่งที่ดี อำนวยอวยชัย กราบไหว้และขอพร เวลาสิงโตเขาจะเล่นเนี่ยเขาก็ไปกราบไหว้เหล่าบรรดาตัวเทพ เพื่อเป็นการขอพรขอบารมีหลังจากนั้นเขาก็มาทำการแสดง เวลาเขาหันไปไหว้ใครคนนั้นก็ลูบหัวสิงโต จะได้โชคดี เซ็งลีหอห้องตัวทันตัวทันนี่ครับขอบคุณพี่ๆมูลนิธิ ท่งเซียเซี่ยงตึ๊งด้วยสองครั้ง นี่ฮะ เจ้าราชสีห์ แต่ อาศีมาวุปลุกทางนี้เริ่มปลุกทางนั้น เจ้าสิงโตขาว โอ้เป็นสิงโตมากเลยจะทำอะไรอ่ะยายซิ่งจะทำอะไรมัน จะปลุกมันเหรอ ยังไง ไอ้สิงโต ตื่นได้แล้วอย่ามัวนอน ว่าจะพาเรื่องไปว่าสวยงามตามท้องเรื่องวันนี้เล่นไหลหา ดูในรูปแบบของตำนานสิงโต ขอบคุณจอมอนิเตอร์ด้านบนอนุเคราะห์ จากพี่ๆนี่ละมูลนิธิ พักผ่อนกายาบอกก็ไม่ ได้แล้ว ถึงเวลาแล้ว เอ๊จะไปไหว้เจ้าสักหน่อย เขาบอก สามีภรรยาคู่นี้ เทวดาตกสวรรค์ แต่แปะแต่สิงจะเห็นสิงโตไม่ได้ต้องพาไปกราบ เขาบอกการเชิดสิงโตไม่ยากครับเข้าใจ ในสัญชาตญาณของสัตว์ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนำรถไปนำทีมงานลุกชัยมงคลมา บอกอุบัติเหตุยางแตกโอ้โห แต่ปลอดภัยดีครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่ครับปกปักรักษา เหล่าบรรดาหน่วยเทพเราเดินสมอบเคราะห์ สมบูรณ์พูนผลได้ทรัพย์สินและเงินทอง วันนี้ชมชุดใหญ่ๆของลุงชัยมงคล ตอนนี้ชมน้องๆในลีลาของการแสดงค่ายคน นี่นะ แต่พัดพาไป แต่แป๊ะ บอกพัดสะบัดไป แต่แป๊ะเขาถือพัดแบบนี้เขาคอยปัดพัดให้ใครคนนั้นจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเขาเรียกว่า พัดแห่งสวรรค์ นี่ละเป็นตำนานของตำนานสิงโตไปยืนหาใครเขาคอยไปพัดโบก เขาบอกว่าจะหมดเคราะห์หมดโศกนะ เขาเรียกสิงโตภาคพื้นตื่นนอน ขอบคุณครับขอบคุณสิ่งที่ดีๆ แต่พิธีกรก็มายืนช่วยบรรยายน้องๆจะได้เข้าใจ นี่สองผัวตัวเมีย ชื่นชอบมอบรางวัลให้น้องๆได้นะเป็นกำลังใจชอบหัวไหน สิงโตนี่เขาบอกเก่งทุกหัว นี่ฮะลูกแบบของมาเลเซีย นี่ฮะโอ้โหเป็นดี นี่นะบอกต้องใช้เวลาการฝึกฝน นี่นะประสบการณ์สองตัวมันครับไม่เป็นไร หัวหน้าเพบอกมีอะไรบอกครับ แต่ว่าทีมงานการแสดงสิงโต กว่าจะยืนอยู่จุดสูงสุด ทุกคนก็จะอยู่จุดต่ำสุดลงมาและค่อยๆฝึกฝน นี่นะไม่มีใครนะเก่งมาแต่เกิดแม้แต่พิธีกร ว่าจะเรียนรู้ได้นี่ครับดูครับต้องจังหวะสับขา นี่ครับเขาบอกการสวยงามครับจังหวะการโยก เขาถือว่า ความสามารถไม่ธรรมดา นี่ครับคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง มีโอกาสได้ชม และเป็นกำลังใจให้น้องๆเด็ก หาดใหญ่แท้ๆ บอกไม่เชื่อดูบัตรประชาชนให้ นี่นะสวยงามครับเขาเรียกเชิดแบบมาเลเซียสิงคโปร์ที่เขาเรียกไพ่คนเขาเรียกไข่ชิง นี่ฮะตุ้งแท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 งตุ้งแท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 ง นี่สวยงาม นี่ฮะมือไม้สูง จังหวะต้องได้หัวต้องพลิ้ว สวยงามมากนี่ฮะเป็นกำลังใจครับ ขอให้พัฒนาความเป็นสากล ไปสู่ระดับโลก นี่นะค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆครับ ถ้าเรามีทีมงานเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย นี่ละ จัดมาเต็มครับวันนี้โตครับลีลา ได้ครับนี่ฮะ จบชุดนี้เดี๋ยวมีสิงโตปากโขนครับ นี่ฮะลูกพี่มาสิก่อนเดี๋ยวต้องมาจากไหนๆนะ วันนี้จัดหลายชุดเลยครับอุตส่าห์ตั้งใจ ซ้อมกันอย่างเต็มที่ เพื่องานประเพณีแห่พระสะเดาะเคราะห์ปี 68 แต่เลขสวยซะด้วยนะ เลข 8 นี้เขาบอก infinity รวยไม่มีขีดจำกัด ใครที่มางานนี้ก็ขอให้รวย เนี่ยชมลีลาทางด้านน้องๆเดี๋ยวชมชุดใหญ่ลูกชัยมงคลแม่จ๋า นี่ฮะกำลังตัดเตรียมอยู่เวลาไม่มีค้าง ศิลปินเราพร้อมมีหลายร้อยชีวิต นี่ละแม่สวยงามทางด้านสิงโต ขอบคุณจอเรเตอร์สวยๆครับนี่ฮะ จังหวัด สงขลาก็ดีครับแหมเทศกาลเตือนใจ นี่ละมูลนิธิ ท่งเซียเซี่ยงตึ๊ง เก็บภาพแห่งความประทับใจครับถ่ายทอดไปทั่วประเทศ ใจหาดดูนี่ต้องใช้เวลาฝึกซ้อม สำคัญคือความรักเท่านั้นเอง ความรักที่มีให้เจ้าราชสีห์ ได้สัมผัสว่าตัวเองนั้น มีความรักแค่ไหน ในศาสตร์ของการแสดง เขาบอกสิงโตเยื้องย่าง ชุดแรกผ่านไปครับสวยงาม ขอบคุณทุกรางวัล ใครใส่บาตรสิงโตขอให้รวย กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่ละวันนี้มาจัดเต็มเลย การประเพณีแห่พระสะเดาะเคราะห์ปี 68 อุตส่าห์ฝึกฝนน้องๆนี่ครับ สไตล์ของน้องๆนี่ครับมีความสวยสดงดงาม กราบไหว้และขอพรที่ ใครอยากให้อั่งเปาใส่ปากได้เลย คิดสิ่งใดสมปรารถนาคุณแม่โชคดีร่ำรวยชมพูดำแดง เหลืองทองสีเขียวสีแดง เป็นกำลังใจให้น้องๆหาดใหญ่ ขอบพระคุณครับกับรางวัล ผู้ใหญ่ใจดีของเรา ที่เป็นท่านประธานท่านรองประธานและก็เฮียเชียเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ขอเสียงตบมือให้คณะกรรมการ ตบมือให้เจ้าราชสิงห์ทองครับกับการแสดงค่ายของ ความยิ่งใหญ่ของตำนานสิงโต ระหว่างหงอคงมันหลอกล่อ เจ้าราชสีห์ โอ้มีหายเหล้าด้วยเอาแล้ว เดี๋ยวดูลิงเมาหรือเปล่า เอาแล้ว การแสดงที่สวยงามมาก การแสดงสิงโตกินเหล้าถือว่าเป็นศาสตร์ที่สูงสุด ยุคสมัยผมเป็นเด็กๆต้องนั่งกับพื้น ครูบาอาจารย์นั่งอยู่บนโต๊ะ เพื่อการแสดง ให้ครูบาอาจารย์ได้ชมให้มีโอกาสได้เชิดถือว่าสุดนะ นี่ครับบอกแล้วลิงเมาแน่นอนนะ แต่ขออภัยด้วยช่วงนี้ลูกชายต้องขนของครับ ความยิ่งใหญ่ครับขอบคุณเครื่องเสียงดีเจ เขาบอกว่าเราแสดงกันต่อเนื่องครับคืนนี้ นี่ครับหงอคงหลอกล่อขึ้นมาแล้ว หลอกให้สิงโตกินเหล้ามันจะกินไม่กิน ด้วยความหิวกระหาย เจ้าราชสีห์คิดว่าเป็นน้ำธรรมดาแต่ที่ไหนได้ โดนเจ้าหงอคงหลอกแล้ว เจ้าหงอคงนั่งสบายใจนะดูสิว่า ไอ้เจ้าสิงโตจะกินหรือเปล่าอ้าวเผลอตัวแล้วไงเราเอ้ย เอา หงอคงกินยังเมาแล้วดูที่นั่นน่ะนั่งหน้าให้ผม เอาบอกแล้ว เจ้าราชสีห์ เผลอตัวด้วยความหิวกระหาย ดื่มสุราของสวรรค์ลงไปเอาแล้ว สายตามันจดจ้อง ทำไม ขา มันไม่มีเรี่ยวมีแรง ใครที่เห็นภาพพวกนี้อยู่ เจ้าราชสีห์ตื่นมาด้วยความอ่อนเพลีย นี่มันตัวอะไรอยู่นะเฮ้ย เจ้าหมอคงก็พยายามหลอกล่อ โอ้มีอาวุธด้วย เอาแล้ว นานๆเราจะได้เห็นครับนี่คือการผสมผสาน สิงโตพี่น้องชาวหาดใหญ่แท้ๆจากใจ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นี่นะค่อยๆไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้สิงโตออกเท้า ค่อยๆเคาะออกมาสิงโตกินเหล้านี่เขาเรียกว่าสิงโต ตีสิงครับ นี่ครับเขาบอกใช้ชายฉกรรจ์ซึ่งเป็นนักบู๊แต่นี่เขาใช้หมอคมซึ่งมีไม้พอ อันนี้เขาเป็นศาสตร์ใช้ในการแข่งขันนะ นี่นะเขาเรียกตีสิงหายาก เจ้าราชสีห์ก็กลัว แต่ว่า ไม่มีอะไรใหญ่กว่าตัวข้าเอาแล้วโดนตีหัวแล้ว เอางงงงงง ที่ใช้ในการแข่งขันชิงแชมป์นะ สวนสามมาถึง3 ปีซ้อน เห็นแล้วภูมิใจแทนครับนี่ฮะ เจ้าราชสีห์โดนตีไปก็หมอบราบคาบแก้ว แต่เขาจะยอมหรือเปล่าครับ สู่ภูเขาสูง ดูสิว่า ไอ้เจ้าราชสีห์น้อยทอง เอ็งจะขึ้นมาได้หรือเปล่า เป็นกลอุบายอย่างหนึ่ง ภูผาแห่งนี้มันมีความกว้างไกล เจ้าราชสีห์ขึ้นไปเกิดอาการกลัว โอ้โหยากครับขอเสียงตบมือทางนี้ยากนะ ขึ้นหน้าหัวขึ้นหน้าขาและไขว้ อันนี้ 0.3 ครับเวลาเล่นคะแนนเลย นี่ฮะ สวยงามมากครับนี่ครับเขาเรียกวางพล็อตเรื่องก็ได้ดี ที หมอคมนั้นหลอกล่อ เขาบอกพล็อตเนื้อเรื่องแต่ชุดแบบนี้อวยพรสบายครับไปงานไหนตั้ง เล่นแบบนี้ที่เขาเรียกว่าเล่นไฉชิงกินส้ม กินผักหรือว่าเป็นการอวยพรค่ายคน สบายครับผ่านตลอดสภาพเห็น ทิ้งครับ นี่ครับมันไม่ง่ายครับ หงอคงหลอกล่อ ลองขึ้นมาสู่ภูผา มันจะมีอะไรให้เขากินหรือเปล่าหงอคงเอ้ย อ๋อ ขึ้นมาได้แล้วหงอคงจะลงยังไงเอา เนี่ยสิงโตตามก้นมาแล้ว อยากจะรู้เอาโดดลงมาแล้วอ๋อ โอ้โห ในขณะที่เจ้าหงอคงนั้นหลอกล่อ หลบลี้หนีไป หลอกให้เจ้าราชสีห์ขึ้นสู่ทางด้านภูผา ขึ้นมาแล้ว ด้วยความอ่อนเปลี้ยเพลียแรง เฮ้ มันหลอกให้เราขึ้นมา แล้วมันจะมีอาหารอะไรให้เรากินหรือเปล่าไอ้หงอคง ไอ้ลิงเจ้าหลอกล่อเอาแล้วหันมาเห็นแล้ว ภูเขาแห่งนี้ก็สูงชัน มองไปข้างหน้า เราผ่านมาได้อย่างไร เจ้าราชสีห์ชะเง้อคอมอง ว่าภูผาแห่งนี้มันจะเปี่ยวเสียอย่างไร จะก้มคอลงไปดูโอ้ ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยอย่าเหงาอย่าเหงา เห็นโต๊ะแบบนี้ครับอันตรายครับ โต๊ะมีโอกาสพลิกครับต้องดูสิงโตให้ดี ต้องได้รับการฝึกฝนมาแล้วเห็นอาหารอันโอชะ นี่คือผักวิเศษ ที่เจ้าหงอคงนั้นหลอกล่อ นี่คือในรูปแบบของทางด้านการอวยพร นี่นะ เหลือกินเหลือใช้ครับตบมือแล้วรวย การแสดงกิน เชิดสิงโตกินผักหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าณสถานที่แห่งนี้ จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ จากภูผามองลงมาหมู่บ้านแห่งนี้เขียวขจีไปหมด มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเซี่ยงตึ้ง จงบังเกิดแต่โชคลาภ บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายต่อเมื่อมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง ผ่านเทศกาลตรุษจีนมาหมาดๆจิงเจียยุ่ยสิ่งนี้ห่วงชาย ภาพสวยๆครับหงอคง ภาพนี้ต้องขยายครับเก็บภาพยิ่งใหญ่อลังการ ที่ช่วยเหลือเหล่ามวลมนุษย์ ต่อมาเจ้าราชสีห์ ให้วิญญาณและโสมวิเศษ จะได้ดูแลปกป้องคุ้มครองเจ้า เป็นภาพที่สวยงาม น้องๆทุกคน เป็นคนที่มีคุณภาพในรูปแบบของการเชิดสิงโต นี่ครับไหว้แบบมาเลเซียและสิงคโปร์ ขอบคุณเสียงตบมือครับ เป็นกำลังใจคู่นี้น่าจับตามอง ขอบพระคุณครับพี่ชายเป็นผู้ฝึกสอน และการเล่นไฉชิงต้องอยู่ที่ขาและจังหวะความเข้าใจ สิงคโปร์มาเลเซียเลยพาเข้ามาสร้างกำแพงเพชร นี่ครับการแสดงจังหวะ นี่นะน้องๆเขาบอกว่าตื่นตัว ลูกหลานชาวหาดใหญ่จริงครับ จะไปไหนครับเสร็จจากที่ชมกัน สุดยอดความอลังการ นี่ศิษย์พี่ครูวันนี้บอกจัดให้เป็นพิเศษ นี่นะ อาจจะมาช้าสักนิดหนึ่งแต่ก็กลับมา อุบัติเหตุครับรถยางแตก รถเล็กยังพอทนครับ6 ล้อเนี่ย ขอบคุณครับเสียงตบมือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา คุ้มครองน้องๆและพี่ๆมูลนิธิมิตรภาพ ท่งเซียเซี่ยงตึ๊ง ขอให้ก้าวหน้า และก้าวไกล พัฒนารูปแบบของวงการสิงโตไทย ชาวหาดใหญ่ตบมือดังๆให้หลานเรา ขอให้เจริญเจริญครับ สู้ต่อไป นี่นะ วันนี้ก็มากราบไหว้ขอพร วันนี้จัดชุดใหญ่ครับ รุ่น